เรียงมือ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับกลับมากับ Acapital อีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับชุดกาก้า สายดากอนกับกาก้าสายคาตานะที่เสริมแล้วทั้งคู่
อย่า
มาดูว่าจะเป็นยังไง
ไปยิงชุบ
ใครเริ่มเรียบร้อยโอเคครับ ยังได้เล่นอยู่
รอ
ดูเขามีความสุขนะ
ใครอ่ะ
เนี่ยนั่งยิ้มอยู่นะ
ว่ะ
กูแข็งแกร่ง
โกง
ผมฟุ้งสร้างจีดี ดันตัวเองจะรายการทีวี
หลังกล่อง ของดี
อืม ไก่
ขอดูหน่อย
ของโคตรดีเลยถ้าไก่ขาย
ไอหลังกล่องเมื่อกี้ไปเดียวไปเดียว
สวมใส่ฮะ กากี
สวยนะแต่ว่าอาร์ตสวย
สวยสวยสวย
พี่นั่นได้อะไรหลังกล่อง
คอไอ้ก๊อต
พี่นั่นตัวไหนหลังกล่อง
ได้อะไรแล้ววะ
จิระยะ
จิระยะ
อ๋อ
จิระยะเอ้ยจิระยะเลยแหละ
อันนั้นหน้ากล่อง
ลิขิตอันทรงเกียรติไง
ไม่นี่มันหน้ากล่อง
คือที่เขา
ลิขิตอันทรงเกียรติไงเลย
เอ้ย
ว่าคุ้ม
ตัดเป็นหลัก
ไม่ใช่
มาคือต้องเป็นกาเกนทัวร์
นี่นี่นี่ได้นี่งานคุณเลย
อุ้ย อุ้ยสวยว่ะ
เฮ้ย
สวย
เปลี่ยนเปลี่ยนมือได้ไหม F
ของต้องใช้
F เลย F เลยไม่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 ให้ไม่ให้
แบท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 ตี มีใบอื่นอยู่จวนหนึ่ง
พี่นัทเขาชอบ
เก้า
อะไรใบอื่นอยู่
ของโล
จีโว
อะไรไปอื่นอยู่
ติ๊กเมื่อลงเปิดสาม
เอาสองใบ มาด้วยจีโว
เอาขึ้นมือแล้วก็นำการหนึ่งมาขึ้นมือแล้วมือจีโวแล้วก็สกิลเมื่อจีโวจั่วสอง
โหเริ่มไม่ถูกเลย
ผ่านเดิน
รอ
จะตายเปล่าวะ ไม่รู้อะ
โอ้คิดหนักเลย
เอาวะ
คิดแป๊บ
คนนี้มันมาจากกอตแทม
อ่ามาเอาแทม
มามาจากคุก
นั่ง
ดันทั้งตัว
นั่งโหลดตั้งนาน
ชาร์จแอนด์รอ
มาจากคุก
อยากคุก
อัดขับบัน
อาเซรั่มบอ
ใส่กาคูไน
บ้าใส่จริงนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้มีตัดเวทด้วย
แล้วไงล่ะครับ
เออดาก็ไม่มีไง
ยากอ่ะ
ไม่ใช่
Buddyfight
ยากเหรอ
อะวันนี้คออะไรพี่
ว้า
ไปช่วยพี่นัททีเดียว
เอาตัวไหน
ตัวเดียวนะอะไรอะ
เอาตัวไหนเข้าตัวไหนออก
เอ้ยเหรอ
อุ้ย
ดีเลย
ไม่รู้ผมจะให้เป็น
บัดดี้กิฟ อันไหนอันไหนก็ได้
ผมจะให้เป็น
โซ่
พี่นัทเห็นเขาผมเห็นเขารับโครงเก่าอ่ะ
ไล่จอสอง
เขารับโครงเก่าก็คือ
ถึงแล้วอ่ะถึงไวจังวะ
อันนี้บวกสามพัน
กาด็อก
ไอ้เหี้ยถึงโคตรไวเลย
กาแคท กาเบิร์ด
จอสอง
แล้วก็กาก้านินจา
เซตวิชาอู้งาน
ว้าว้าว้า
สกิลหนึ่งเกตทิ้งวิชานินจา
คือไม่มีเด็กตายตัวพี่นัทมันไม่มีลิสต์ตายตัว
จอสอง
ใช่
อยู่ที่พี่อยากจะจัดเลยว่าอยากจะจัดแนวไหน
คอนินแคท
เลยบอกว่า
หลักๆก็คือเวทมันอะที่เขาเอากันมา
ทิ้งไปนี้ชาร์จฮิวจั่ว
ใช่ใช่เนี่ย
ว่าแม่นเว้ย
คอนินเบิร์ด
ว้าอันนี้ตัวใหม่
ใช่แล้ว
ทุกไม่เทคอะไรวะ
ว่า ไม่บอกด้วยใจ
ไม่รู้ลืม ไม่รู้ลืมกำลังนึกกำลังอ่านเด็กอยู่
คิดก่อนคิดก่อน
ว่าคล่องแล้วฝึกลำจนคล่อง
อ่าแบทเทิลแบทเทิล
เมื่อวานไม่รู้ใครท้าผมมา
ลำจนคล่องแล้วไม่มุกอ่ะ
ว้า
อ่ะตีก่อนเลยกาคุณนายสองคิ
ยากอะ
อ่ะสามเกต
สองสองเฮีย
อันนี้มันแจกคิดสนามปะ
ใช่แล้วเอ้ยมันแจกแจกคิเฉพาะมันเตอร์
อ่ะห้ามตีห้ามตี
ไม่ใช่เหรอ
เออเอ้ยปิดฟังปิดฟัง อ่าสี่พันตีค่ะ
เข้าอะ
จบเธอแล้ว
ฮะเอาห้ามตี
ใช่แล้วโดนดากดแทบ
ว่ะมือดีด้วย
หมาน
พี่ว่าจิระยะไม่เก่งว่ะ
เอา
ถ้าเทียบกับตัวเก่า
ฟูมะหน้าแสงกว่า
ที่ชาแอนว้าวันนี้ลาวลูก
อยู่ที่เราจะจัดเลยแหละ ความเครียดของคนการ์ดเยอะ
เออ แม่งเมื่อวานค้างอยู่ครึ่ง
เราวนการ์ดน้อย
เราคนการ์ดน้อย
ชั่วโมง
มันขาด
ชิว ชิว
ของขาดไง
ของขาด ชิว
ลายใจเหมือน
ตอนเนี้ยทำ FTK ได้พี่
เหลือแค่โม่สองละ
มันสองใบ
อ๋อ ยิงสองกันเนาะ
ใช่
ระเบิดได้หมดเลยใช่ไหม
กันระเบิดยกเว้นเออเว้นเซนระเบิดได้
ที่เหลือกันเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อไอนี้อันนี้กันใช่ไหม
เวทเซตมันกันใช่ไหม
ใช่ติดพอมกรเทพหมดเลย
ขออ่านหน่อยนะ
เอาเลยครับ
ไม่ผมไม่ชอบมันไหนมันกันระเบิดวะ
นี่ อู้งาน
อ๋อโทษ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 
คือต้องไปมันต้องไปก่อน
เออเออเออ
ไป
คุด
ว่ะ
คุณสองใบนี้ขึ้นมือ พอน้องแคทชัดจัวฮึบ
เล่นช้าๆนะ
วะ
เล่นช้าช้าๆเผื่อเขาร้อยทันที
แล้วคอไปหนึ่งใบเองอะ
ส่งไปแล้ว
สองแล้วแบท
มาเลยมาเลย
มุฟไม่มุฟ
ไม่มีมูฟ
สองขี้กลาง
เออ
สองขี้
เอารับรับรับ
กลาง สองขี้
อิมแพกไหม
จีอีโวบอบออะ นี่โดดได้สองไลท์จั่วสองหนึ่งสองนี่จีโวได้อีกสอง
จัวรัวๆ อื้อหือ
อื้อหือ
ยับเลย
แล้วก็นี่กี้ผมตีไป
ไม่แปลกใจทำไมวันนี้มันแชมป์
สามสามเว็บเหลือมากกว่า ผมได้สองไลท์จั่วสอง
อ
เอ้ยขอืงใหม่ของดี
ม มึงใจเย็นนะเขาเห็นมือหมดแล้ว
สองขีดกลาง
อะไรหนึ่ง
อะอะอะ
โอ้โห
ตาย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 
เรียบร้อย สวยงามด้วย ปิดด้วยของใหม่ โอเค
ว้า
รอดูเกมถัดไป
ว้า
กลับมากับเกมที่สองคาเดนะกู้หน้าหน่อย ใครจะเริ่มก่อนคุณใช่ไหม โอเค
รอดเหรอวะ
มึงบ้าเปล่า มันจะได้สูสีสูสีหน่อย
วายไปตายไปวาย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 เริ่มอยากจะยังกี้ยังฮะ
คาตานะไม่ได้โชว์รับไม่ได้
เริ่มอยากจะยังกี้ยังอืม
ใช่เดอ
พันเลยเหรอ
ยังยังยัง
ระเบิด
ไล่เสิร์ชมอนเตอร์นินจา
โอ้โห อันนี้ใบลีหรือว่าใบเก่าอะ
ใบเก่า
ใบเก่าใบเก่า
ไม่รีแบบวันนี้
ไม่เลย
เออ
อ๋อ อันนี้ลากเปิดสอง
พี่นัทก็มีนี่ใช่ไหม
ทำไมเหรอ
มีมี
อะไรไฟฉายสองเนี่ย
มีมีมีใบเดียวด้วย
เดี๋ยวมันต้องใช้ประเด็น
หาหาเจอใบเดียวเอง
ส่องก็อตแทม
ผมมีเป็นญี่ปุ่นแต่มันใช้ไม่ได้
เอ้ยเอ้ยลงดรอปลงดรอป
โกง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 ญี่ปุ่น
ไม่เป็นไร ค่อยๆใจเย็นๆขอขอเอาดรอปหนึ่งใบเข้าโซ
ว่าจิระยะอ๋อไม่ใช่
จ่ายสองเกณฑ์ก่อน อะ แล้วก็จ่ายเพิ่มอีกหนึ่งเกณฑ์ไหม
นี่จิระยะไหมนี่
ไม่รู้ไม่ได้ที
สกิลจ่ายหนึ่งเกต
มันชื่ออะไรครับ
อ่า แปะสอง
ชื่อจิระยะ
แต่มันมันกีระยะเป๊ะเลยอะ
เห็นไหม
แปดสอง
มาแล้วพลังเซียนกบ
เป็นไซส์ศูนย์หกพันหกพัน
กีระยะจริงนะ
มีเซียนกบ
แล้วก็ไล่
เดี๋ยวจะมีลิขิตเป็นทรงเกตใช่ไหมเล็กแทงเต็มหลังนะ
มีดากอนในสนามและพาวเวอร์ในสนามรวมหมื่นสองมากกว่าจวการ์ดสองใบ
เฮ้ย
ของโคตรดีเลย
เป็นไงล่ะ
เอามั่งเอามั่งให้มีอะไรดากอนมั้ง
ของอันนั้นเพิ่งได้มาชุดใหม่ใช่ไหม
แย่ขึ้นใหม่
ใช่ครับ
มีสามใส่สามมีสองใส่สอง
วาย ทำอะไรไม่ได้แล้วนายนะนายไม่เจออย่างนี้แต่ทำอะไรไม่ได้หรอกนะกระจอก มาก
battle battle
มาสองชิ
เชียนี่มีสแตนคอยพูดด้วย
ผมอยากจะทิ้งมากเสียมือนายนะ
ของทั้ง ใส่ยังไงดีอะสี่อ่า
ก็ถ้าเล่นกาก้าก็ใส่สี่แล้วอะพี่
กินหมดใช่ไหม
ว้า
ไม่หมายถึงว่าร่างละ
อะทำอะไรไหม
ไม่ทำไม่ทำ
ชาจัว
อย่างนี้เอง
เยอะไปเปล่าวะล่องละสี่เลย
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่ได้กาก้าไม่รู้
แต่มันมีโซกาใช่ไหมตัวนั้น มีโซกาใช่ไหมตัวนั้น
เปิดเปิดเมื่อลงเปิดสามหนึ่ง
มันก็ยังน่าใส่อยู่ดีอะ
ใส่
ใบขึ้นมือ
ตีได้จั่ว
สี่สี่สอง
คุณต้องเชื่อคนที่เล่นกาก้าดิ
สี่สี่สอง
เหี้ยกาก้าเกลื่อนตอนนี้ เต็ม
อืม
คนคนคนนั้นกูเกิดกูติดแจกวอร์นิ่งอะคิดดู
คนไหนอ๋อ
คือเข้าใจนะเวลาลงแข่งอะเขาจะต้องให้ส่ง
แบตแบต
decklist กันก่อนใช่ไหมแต่มันก็จะ
อืม
ยกขึ้นมือ
มีประเภทเดียว
อ๋อแต่โซกา
ทำไมอะ
พวกฉลาดรู้
ได้ใช่ไหม
ทำไม
โซกะได้
ต้องรอไม่ไม่ต้องรอให้คนอื่นเขาส่งกันใกล้จะครบก่อนแล้ว
อะพี่
เอ่อเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
โดยค่อยลงใกล้เวลา
กลัวแหละ
ยกขึ้นมือ
แล้วตกใจแล้วลง
ว้า ยกขึ้นมือ
ลงอาม่าที่เขาแบนอาม่า
ผมจะรอดไหมอะ
ลาเบอร์
ก็ก็วีจีเขาแบนอาม่าไง
ยืนหกพันหกพันหกพัน
คันเทิน
เออแล้วด้วยความที่แบบโอ้ตกใจลงผิดผิด
ทำไมอะ
รอ
ขอเปลี่ยน
ได้ไหม
ได้ ได้แจ้งเกิดแล้ว
อย่างที่
ผมจะแตกแล้ว
เกิดแน่เฮียเกิดเรื่อง
เขาแบนเขาแบนไอ้กินหนึ่งได้สองเกตว่ะ
อ๋อ
เปลี่ยนใหม่แล้ว
คิดก่อนนะ
บอกกูกำลังจะบอกว่าจริงๆอะมึงควรต้องคิดมาแต่บ้านแล้วว่าจะเอาอะไรลงไม่ใช่มาแบบ
ชาร์จแอนด์ดรอ เซตวิชาอุ้งไง
มันหน้างาน
คือคือดูอะว่ากะกะ
มาคิดหน้างาน
สกิล ทิ้ง
คือดูว่ากะเขาเรียกว่าไงนะกะ
จอสอง
แชท
โดน
ดู
จัว
ทิ้งชาร์จจัว
คู่ต่อสู้ก่อนอะ
อืม ก็การเรียนพวกกูแหละ
อืม แต่ก็ตกรอบแรก
อะถึงรอบแรก
อะถูก
กล้องกล้องตัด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 
ไม่ตัดไม่ตัด
นี่ยังยังดีตก
ไม่ตัดด้วย
เตรียมตัว
รอบแรก
เออแล้ว
ตั้งนาน
ไอ้สัส
ตกลงของมาส่งยังอะ
นะอะไรอะ
ของมาส่งยังอะ
คอหนึ่ง
แล้วเป็นไง
อ๋อยังยังเขาส่งแล้วเขาส่งตอน
คอหนึ่งแคท
ยี่สิบสามสิบเก้านาฬิกา
ทิ้งคนนี้นะ
ยี่สิบสามห้าเก้า
ชาร์จไลท์จั่ว
ส่งวันเที่ยงคืนนู้น
ไม่ไม่พ้นไม่ไม่ไม่พ้นวันทีไง
สกิลเมื่อโดนทิ้งคิวจั่ว
เหลี่ยมใช้ได้
แน่นอน
กวนตีนจังวะ
เห็นเจ้าขอโทษชอบเหลี่ยมเหลี่ยมตามบ้าง
ใส่ดาบกับผู้ใน
ว้า
ว่ะแตกแล้วเลย
มึงตายแน่
ไม่เป็นไรนี่ไส้ศูนย์อะ
เพราะว่าบนสนามเขาบนสนามเขามีอาซึนะที่เป็นไซส์ศูนย์อยู่ไซส์รถ
เออเนี่ยไส้ศูนย์อะ
คออินเบิร์ต
อะน่าถึงกระดูเลยเห็นไหมอาซึนะไซส์ศูนย์
เอาแต่นี้เมื่อมีดราก้อนลงมันจะได้เทคใช่ไหม
อ่าเอาแซมหน่อยวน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 
ใช่นี่ไงคอเลย
ว้า
อยากได้อาซึนะจิ้มจิ้ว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 
โอ้น่าจะแน่แน่ไม่มีทาง
หนึ่งขี้กี่ทีครับ
นี่นี่ใบนี้ใบนี้ใบนี้พี่ที่ที่เราต้องการอะ
หนึ่งขี้สิบที
สกิลทิ้ง
แต่ไม่ได้กล่องมาสองใบไงประเด็น
ทิ้งมือหนึ่ง
เนี่ยมึงจะเอาตัวนี้อะมึง
คิวสอง
ใช่
ใส่ได้ไงวะ
เปิดสาม
ดราก้อนไอ
อ๋อเข้าใจเข้าใจมันติดมังกรเหรอ
หนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเรียงไว้ใต้กล่อง
ติดติดติด ติดเปล่าวะ
พันธนินเบิร์ดมังกรเทพ
วิชาเรียกปลาชาร์จสองเกต
มังกรเทพ
สัตว์เป็นมังกรด้วยถ้าจะเอาเดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้ว่ะกูไม่ได้เปิดคา
แบทเทิล
แจ้งเกิดแล้วนี่แจ้งเกิดแล้ว
ตานะ
ทำอะไรไหม
ไม่ทำ
สามขี้มีเพื่อนอยู่จั่วหนึ่ง
จะจะได้
จีโวทำงาน
อะไรวะ
นี่มันมังกรเทพ
นี่
ว้า
สามขี้จีโวทำงาน เอ้ยไม่ใช่จั่วหนึ่งก่อนจีโวทำงาน เป็นโคงะร่างเก่า
ว้าโคงะ
ร่างเก่าเหรอ
ใช่แล้ว
ของเก่าไง
สามขี้ระเบิดนี่ระเบิดได้ยิงสองเลือดจั่วหนึ่งใบ
ว่าหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
โอเค
ดับเบิลแอคแท็ก
หนึ่งสองสาม
อ่า
ตายเลยเหรอ
ตาย
อ้าวเรียบร้อย
แต่ไม่ได้ไม่เป็นไร
หนึ่งเท่านะ แถมมีรอบบนมือด้วย รอดูเกมตัดสิน
ว้า
มาเกมตัดสิน
เป่ายิงชุบ
เออ
โอเค
อ่า
อ่า first turn kill
มีอะไรมีอะไรจะบอกเขาไหม
โอ้ไม่บอกแล้ว
ไม่ต้องบอกแล้วดู
ไม่บอกแล้ว
เริ่มเลยเริ่ม
ดูจากมือ
ดอ
พร้อมแล้ว
ไม่บอกแล้วผมไม่บอกแล้วทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้ด้วยพี่
พร้อมแล้วอ่ะบอกทำไมอ่ะ
ท็อปเด็ก
รู้สึกสลิปไม่พอต้องไปหาซื้อสลิปมือสองไง
วะ
ไม่รู้
ชาร์จแอนด์ดรอ
ก็คุณอยากได้ไหนเกินใช่ไหมผมไม่รู้แล้ว
อ๋อ
คอลินแคทสกิลไม่เกิดด้วย
ว้า
ไว้
คอลินแคทสกิล
แต่นี่เกิดไหม
ว้า
เกิดเกิด
อันนี้เกิดแล้ว
ถ้ามีการทิ้งก็เล่นง่ายแล้วนี่
ทิ้ง ชาร์จฮิวจวดสกิลเมื่อโดนทิ้งฮิวจวด
อันนั้น ว้า
ว้าเอาจนได้เว้ย
ว้า
มันจะทำไม่ได้
ทำไมมันจะทำไม่ได้
FTK
ฉัน
คุณจัด
เปล่า
ต้อง
มาเพื่อทำอย่างเดียวนี่
ฉันต้องทำให้ได้
FTK เปล่าเราอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
อ่า
พอพอพอ
กล้าพูด
หนึ่งเกต
โอ
กู
ว้า
้ย
จะปัดไอ้ทิ้งแล้ว
วว้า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 ว้ว้าวว้าวว้าว
โอ ยแอปไปกลับด้วย กาจัวในแล้วเต่าก็ได้เพย์แมททุกครั้งที่ซื้อของใหม่
ไหนอะเมื่อวาน ไม่เห็นเหมือนเมื่อวานเลยอะ
เดี๋ยวดี
โอ้เมื่อวานมันตึงกว่านี้
เมื่อวานเมื่อวานแค่ทีดีกล่องเดียวไง
อะไรอะไม่เมื่อวาน
ลืมพิธีเข้าไปไง
ทีเดียวกล่องเดียวเอายังกี้กูล่วงเลย
วันเล่นอะไรเมื่อวาน
เออ
ไม่ไอ้นั่นตีทิ้งมือมันชอบเลยนี่ทิ้งแต่มือเลย
ดีที่มัน
มีน้ำมือ
ไอ้เหี้ยตีทิ้งมือโอ้ชอบเลยที่นี่
แล้วในกล่องหนึ่งให้มันตั้งเยอะดูหลายใบเลย
ทิ้งเกตจ่อยให้กูเจอรัวเลย
ไล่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 
ว่าวิชาหาปลา
ว้า
เอาขึ้นมือ
อ่า
เอาขึ้นไปเดียวไม่ต้องทิ้ง
อ่า
ขอนิ่งแค่เลย
ว่าทิ้งมาสิ
ว้า
ทิ้งไว้นี่ทิ้งไว้
ทิ้งไปทิ้งมามันจะหมดแล้วเหรอนะเหลือตั้งสี่ใบ
ชาร์จยูโจ
นี่พี่ทิ้งไปนี้เลยเหรอแข็งแกร่งนะ
อืม แบทเทิลแบทเทิล
มา
อ่าไม่ใช่ไรเซอร์
สองคลิกจวนหนึ่ง
กี่โบนไหม
จีโว
มาอีกแล้ว
ขออันไหนนะ
แค่นั้นแหละ
โอ้มีได้ด้วยเว้ย
ผ่านแล้ว
เทิร์นคอยต่อดอ
เอาครับมาก่อน
น่า
การ์ดดีตลอดการตอนนี้
เจอสอง
มันไม่จ่ายเลือดเหรอ
จ่ายแล้วอ๋อขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษ
อ่า
ไม่ให้ไม่ไม่ไม่ให้อภัยครับ
อุ้ย
พอถูกตัวไหมนี่ เออ มีแต่ตัวเดียวไอ้เหี้ยจะคอตัวไหนล่ะตะกิ้วมาสามหนึ่งไว้กันมือว้า
ว่า
ว้า
ว่าทำเล่นช้ำแต่ละคน
ทำเล่นช่ำเล่นพลาดแบบไม่มิกเปล่า
เล่นไม่พลาดในมือไม่ขึ้น
ไม่คดี
เออเล่นไม่พลาดแต่มือไม่ขึ้นใช่
คดีที่คดีที่แล้วกับคารานาไอมิกนี่แหละ
เมื่อกี้ว่าหนักแล้วอันนี้หนักกว่าเดิมอีก
ระเบิด
เหลือยังได้กองอะจะรอดหมอดี
เล่นอย่างเซียนไม่มีมือให้เล่น
ต้องโชว์ไหมไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ ถ้าบอกดำกราฟไม่ต้องโชว์
โอ้ยหกใบ
มีจิตอนิจจา
ได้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 
ทำอะไรได้อะ
ขุดมันสองใบขุดมันสองใบ
ทำตัวเป็นโฮโรชิไม่ได้คุณอะ
ต้องดันเจียนแอนด์ดราก้อน
ตัดเวทตัดเวท
ตัดเวทใช่ไหมโอเคโอเค
มาตรฐานการ์ดเกมทั้งหมดในจักรวาล
ไม่พี่นัทบอกสนใจอยากดูกาชา
ว้า ตัดเวทดูแอคแท็ก
โอเคมาเลย
เปิดหลังเลยปุ๊บ
จึบมันตีไม่สู้ด้วยเว้ย
อะไรอ่ะ
พันเดียว
ได้อะไร
นี่หกพัน
กา
อันนี้มาตีระเบิดมอนใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ถ้ามีจีโวในโซ
ไปใช้
นี่แสดงว่ามาจากกรุงเทพที่เดียวกันนี่มีมีคนเดียวนี่ที่ได้กาแกนทัวร์มันชื่อไอ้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 ตัวนั้นชื่ออะไรแล้ววะ
เอื้อ
ตัวอะไรวะ
ไอ้พี่แม็กอะ
มันเพลงไหนอะ
ก็การทัวร์
แกนทัวร์ใช่ไหม
อ๋ออ๋อไกลไกลโทมัสฮอลเหรอ
เออการการทัวร์ไม่ตายอะ
ล้นตลาดไอ้เหี้ย
อืมอืมอืม
เฮ้ยไอ้ไอตัวที่ด้านหน้ากล่องในกล่องมันมันราคาถูกกว่าเดิมอีกอะ
สามเวฟแล้ว
เออนึกออกไหม คือการเพราะว่ามันมีในกล่อง
สองไรตัวสอง
ใช่
ดีกว่าบัตรเอ็กลิงอีก
ว้ามันได้ดึงไม่ได้เกตได้ไลท์หนึ่งไลท์ไงฝ่าดืนตายเร็ว
อันนี้เขาใช้อย่างเยอะเลย
ลอสโซ
ไอ้นู่นอ่ะ
ว้า
อันอันนี้เขาใช้อย่างเยอะเลย ที่ที่ที่ลีกแชมป์อะ
มาเยอะแยะ อืม ผมมีสี่ใบ
เพราะว่าด้วยความที่มันฟาร์มเยอะอะมันทิ้งได้ไม่มี
อ่ะมันมือเนี่ยมันมือเยอะไง จะรอดไหมนี้อย่าเปลี่ยนรอดแล้ว
อะไรเขาไว้เล่นกาก้าจนกาก้านี่มาการถอะไร
เออ การลอส
เล่นไม่ได้ต้องหนี
ว้า
เราแค่นั้น
ว่ามีดับเบิลด้วยดู
อันนี้หนึ่ง
รอ
ของพี่ไงหนึ่งสอง
แล้วแม่งตีลงดรอปหมดน้ำเลยไหม
มือสั่นเลย
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่ได้ดู
ตัวในกล่อง
ละ
โอ้ย
เอ้ยขอบฟ้าสวยนะ
ชาร์จแอนด์รอ
เย็นมาต่อต่อ
คุณดิวคุณอย่า reaction ดิ มันมีผลกับเกมมากเลยนั่งนิ่งๆ
เออแม่งโกงเหรอ เกมล้อเลย
นั่งนิ่งๆ
โกง
นั่งดูนิ่ง
มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม
กูยังไม่ทำเลยเว้ยพี่เขาเปิดก่อนนะกูไม่เกี่ยวเลยกูไม่ใช่เลยจริงๆ
โกง
พี่เปิดไปสองใบแล้วเหรอ
พี่เขาเขาขำก่อนไหนเหี้ยไม่ใช่กูเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูเลยไม่ได้ขำพี่อะไรเลย
ลายมาซะขุดมอนบวกสองคี
อ่าไล่ไล่ไล่
จบละแม่งมันสปอร์ตเมื่อวานพี่
ดิงแคทดิงแคท
หน้ากล่อง
โอ้ยเหี้ยยืนดีคีดูแมม
คนเมื่อวานไปไหนอะพี่
ดิงแจมมิ่ง
ก็อยู่ในวังนะ
โอ้ติงเกมมิ่งด้วย
ๆอ่ะ
ก็อยู่ในวัง
เลิก
เปลี่ยนมา เปลี่ยนมาตาย
มาเต้น มาเต้นมาเต้น
คิดแป๊บคิดแป๊บ
เนี่ยคิดจะแบบเปลี่ยนล้อแล้วจั่วทำฉันรออะไรอย่างงี้ระเบิด
เอ้ยเหี้ย
ระเบิดไอ้เหี้ย
ขอมอนตัวเดียว
คิดถึงใบนั้นเลยละสิ
ไปไหนอ่ะ
คิดถึงใบที่กูบอกมึงอะ
เออแม่งน่าสนมากเลย มันมีมุมทำอาหาร
ตีข้าง
ที่สองพัน
บัฟดีเฟน
ชาโดว์ได้สอง
ดาไม่ดากอนเอเนจี
มีชาโดไดด้วย เออ ก็เออกูอยากตายแบบวะ ไม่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 อยากเสี่ยง
มึงควรจะใช้ตั้งแต่เมื่อกี้อะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ราวอย
ไอ้นี่ก็ยังอยู่ถ้าใช้ตั้งแต่เมื่อกี้อะ
ไม่เป็นไร ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เมื่อกี้คุณหยิบไปอ่านเองไม่ใช่เหรอว่ามันมี Shadow Dice แล้วลืมว่างั้น
ใช่มันมีชาโดได
เออเหลี่ยมซิก
นี่ไงมุกมากลาง
มีมีล็อตหนึ่งใบบนมือใช่ไหม
เออ
ใช่
ทิ้งหนึ่งก็ลบหนึ่งคีก็เหลือหกเออหนึ่งคีไป
ฮะ
อ่าดับเบิลมาแล้ว
อะไรถึงห้าไม่ได้อันอันตรายเกินไอ้เหี้ย
โคตรน่าเกลียดเลย
รู้ทันในเก่งวิชาเก่ง
แล้ว คนเมื่อวานหายไปแล้ว
ความหวังไม่อยู่กับรถมันไม่ต้องเล่นแล้วรถ
วัดดวงชัดโด
ทำอะไรไหม
ไม่ทำ
ทำไม่ได้แล้วแหละ skill ลุกเข้าสนาม
ไอ้นั่นไง ไอ้ปอนเกาวิวัฒนาการจารอนอ่ะ
ทำได้แค่นั่งมอง
ได้ได้ได้
ก็ได้แต่มอง
ไม่พี่ทำทำแบบทำแบบเคสนั้นไง ปอนเกาวิวัฒนาการเป็นจารอนอ่ะ
โอ้โหเฮียนี่
ต้องทำเคสนั้นแล้ว
เอคลูสกับ
อุตส่าห์เก็บไว้จั่ว
พี่คิดดูอุตส่าห์เก็บไว้จั่ว
ใช่
ขอใบเดียวเนี่ยใบเดียวอะไรก็ได้มันเตอร์แต่จั่ว
นาย
เนี่ยพี่แม่งมาใช้เดมเซนดอห้าใบไง
เดี๋ยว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 
อี
จะยังตาเสร็จแล้วนะ
แบะเลย
เดี๋ยวได้ชน
มาเลยครับ
กาก้าชนคาตานะชน
ตีกลางตัวหนึ่ง
สวย
จีอีโว
เสียงอะไรวะ เสียงมันกำลังใครใช้เครื่องกดโหนดอยู่
อ๋อ
สองขี
เปล่า
ใช่ไหม
กลาง
แมตที่เล่น
ดับเบิล
เปล่าใส่ไฟกับหม้อแปลง
แต่แปด
อ๋อ
ลิงกลางแจกขียิงสองจวนหนึ่ง
ใส่ไฟ
อืมแล้วกี่คีอ่ะ
มันมันกี่คีย์อะ
สี่ขี
ไม่รู้หนึ่งสอง
บอกก่อนแล้วก็ค่อยยิง
ยิงอีกสองสะสี่ขีห้าห้าขีห้า
ยิงยิงก่อนสอง
ระเบิดระเบิด
ขีรอบนี้ห้าขีโอเค
โอเค
นี่กันได้ก่อนไหมรอบหนึ่ง
เรียบร้อยเป็น
ก็ยิงให้ตายอะ
ก็โดนยิงไล่ตายโอเคโอเค
อืมยิงตายโอเค
เป็นกาก้าชนะไปกาก้าฝั่งนี้นะครับ
มอนเตอร์อยู่ใบสุดท้าย
โอเค ประมาณนี้ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องเอเคครับผม
นี่คือมาทำไมถึงจะมิ่ง
สวัสดีครับ
เอาไหม
ถ้าได้